No one really understands me, who I am and who it is that I wanna be. No one else knows what it feels like. All I want is just to be free, like a bird that's soaring up high.
ความทุ่มเทและความพยายามของนักกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกไทยมีเกินร้อยค่ะ แอนขออวยพรให้นักกีฬาทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ
นักกีฬาทุกคนฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีแล้ว พยายามให้เต็มที่ในการแข่งขันนะครับ
พวกเราก็ขอส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกทุกๆคน ขอให้สนุกกับการแข่งขันค่ะ สู้ๆค่ะ
ขอให้นักกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกไทยทุกคนนะครับ พยายามอย่างเต็มที่เลยนะครับ สู้ๆนะครับ
ขอส่งเสียงเชียร์นะครับให้กับนักกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกทุกๆคนเลยนะครับผมที่ลงแข่งในสนามนะครับสู้ๆครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกๆคนนะคะ สู้ๆค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆนักกีฬาทุกคนนะครับ ให้สู้อย่างเต็มที่นะครับ ขอให้เอาชนะตัวเองให้ได้ครับ
เอล่าขอส่งแรงใจไปหานักกีฬา Special Olympics ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ
พวกเราเชื่อมั่นในความพยายามและความตั้งใจของนักกีฬา Special Olympics ทุกคนครับ
ขอให้นักกีฬาทุกคนมุ่งมั่นและกล้าแข่งขันตลอดไปค่ะ
Such a long time for the chance to show everyone the best of me. And today I'm feeling alright. This is my time to shine bright, like the stars that light up the sky.